การที่คุณ ไม่มีความรู้สึกเนี่ยจะเป็นสิ่งดี คุณลอง จินตนาการนะว่าคุณจะกินอะไร หรือคุณได้จินตนาการ ของการที่คุณจะไปกินของที่คุณชอบ มันรู้สึกดีมากเลย แต่แน่นอนมันสู้การสัมผัสไม่ได้เลย เพราะฉะนั้นพระองค์เนี่ยในความเชื่อผมนะหรือในศาสนาฮินดูเนี่ยเปรียบเสมือนตัวท่านเองนะนิกายคณปติเหมือนท่านหลับฝัน แล้ว ท่านน่ะ ส่งพวกเรามารู้สึกแทนท่านโดยการสัมผัสรับรู้ คุณ คนที่มีความทุกข์เนี่ยหรือสัมผัสความทุกข์มากๆเนี่ยเขาจะไม่อยากสัมผัสอะไรครับ แต่แน่นอนคนที่มีความสุขหรือมีความเป็นปกติของชีวิตเนี่ย ล้วนแล้วอยากรู้สึกและอยากสัมผัส ถ้าคุณไม่เคยเป็นอัมพฤกษ์เหมือนผม คุณเคยไร้ความรู้สึกที่ขาข้างหนึ่ง คุณอยากจะมีความรู้สึกที่ขาอีกครั้งหนึ่ง คุณรู้ไหมว่า ความรู้สึกอะ ของการสัมผัสของการรับรู้เนี่ยมันดีกว่าคนไร้ความรู้สึกครับ แน่นอนคุณอาจจะไม่เข้าใจตรงนี้ เพราะคุณไม่เคยเป็นเหมือนผม คุณไม่เคยที่ไร้ความรู้สึก คุณบอกว่าการรู้สึก มันคือความทุกข์ ไม่คุณอ่อนแอ คุณอ่อนแอเพราะคุณเพ่ง คุณเพ่งทุกข์ คุณรู้จักว่าคุณเพ่งทุกข์ไหม ผมจะพูดให้ฟังว่าทำไม คุณสัมผัสทุกข์มากๆเนี่ย คุณก็ไม่อยากจะสัมผัสทุกข์หรอกครับไม่มีใครจะเอามือจับ ของที่มันร้อนของที่เจ็บปวดได้ทรมานอะไรนานๆได้หรอก เพราะอะไรไหมครับอยากรู้ไหมครับ เมื่อคุณสัมผัสความรับรู้ในสิ่งที่ไม่พึงพอใจเนี่ย แน่นอน มันจะเกิดความทุกข์ที่ทวีคูณขึ้นอีก เขาเรียกว่าความเบื่อหน่าย ขอบคุณครับ ความเบื่อหน่ายเนี่ยเป็นความทุกข์ที่ติดลบรุนแรงมาก มันถึงขนาดที่คุณ